มีเป้าหมายในชีวิตไม่อยากเกิดแล้วนะครับ อย่าไปหาทำวิธีอื่นที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ มันเสียเวลานะครับ วิธีที่จะไม่เกิดเนี่ย มีคนคนเดียวที่เจอก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมันไม่ใช่วิธีที่ยากเลย มันเป็นวิธีที่ง่าย แต่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวันครับ ใครที่มีเป้าหมายในชีวิตว่าพอแล้วกับสังสารวัฏพอแล้วกับโลกใบนี้ พอแล้วกับเกมเกมนี้ มันเหนื่อยเหลือเกิน มันทุกข์เหลือเกินที่ต้องวิ่งแสวงหาทุกอย่างวิ่งมาก็ไม่เคยพอ ไม่มีอะไรเคยพอเลย มันหาหาหามันวนอยู่อย่างนั้น เบื่อแล้วอยากกลับบ้านแล้ว บ้านที่แท้จริงนะพระพุทธเจ้าบอกทางกลับบ้านไว้แล้วครับ ทางกลับบ้านที่แท้จริงคืออริยมรรคมีองค์8พูดย่อเหลือ3คือศีลคือสมาธิ คือปัญญา พูดย่อเหลือ2เนี่ยคือสมถะและวิปัสสนา พูดย่อเหลือ1คืออานาปานสติ หรือกายคตาสติ ก็คืออะไร อานาปาเนี่ยแปลว่าลมหายใจ สติก็คือว่ามีสติกับลมหายใจ เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจ มันจะเป็นทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน กายคตาสติก็คืออะไรร่างกายที่มันมีสติในการขยับเขยื้อนในการทำนู่นทำนี่แล้วมันมีสติประกอบกันน่ะ มันเป็นทางดำเนินไปสู่นิพพาน พูดให้เข้าใจง่ายคือการเจริญสติในปัจจุบันนั่นเอง คุณจะนั่งสมาธิหลับตาลืมตาก็ได้กำหนดรู้ลมหายใจ คุณจะเดินจงกรมก็ได้รู้ลมหายใจ คุณจะว่ายน้ำก็ได้เขารู้การว่ายน้ำ คุณจะวิ่งก็ได้เขารู้การวิ่งในปัจจุบัน ถ้าเราเอาสติอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ แล้วมันเจริญสติทุกวัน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  มันจะเป็นทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน แล้วเมื่อคุณดำเนินสู่มรรคผลนิพพานแล้วเนี่ย ตัวคุณเองจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามใครเลย ถ้าเกิดเราคิดว่าเรานิพพานแล้วแต่ไปถามคนอื่นอะผมนิพพานหรือยังครับ ให้รู้ไปเลยว่ามันยังไม่นิพพาน ถ้านิพพานแล้วมันจะสิ้นสงสัยกับตัวเอง เข้าใจไหม เหมือนเรากินข้าวอิ่มอะไปถามคนอื่นไหม ผมกินข้าวอิ่มยังครับ ไปถามไหม เราดื่มน้ำเนี่ย ผมดื่มน้ำอิ่มยังครับ ถามไหม เรารู้อยู่กับตัวเอง นี่นะครับ คือการปฏิบัติด้วยตัวเอง เห็นไหมทีเนี้ยใครก็ได้บนโลกใบนี้ที่เอาวิธีเนี้ยมรรคมีองค์8เนี่ยไปปฏิบัติผู้นั้นถึงมรรคผลนิพพาน ปฏิบัติจนสิ้นสงสัยนั่นแหละ ถ้ายังสงสัยอยู่ว่ามรรคผลนิพพานเป็นยังไงนิพพานคืออะไร ก็แสดงว่ายังปฏิบัติไม่ได้ถึงนิพพาน ถ้าถึงแล้วมันจะสิ้นสงสัยนะครับทุกคนแชร์คลิปนี้ไปเป็นธรรมทานนะ